สวัสดีครับ สว่างนิยมกลับมาอีกครั้ง วันนี้มารีวิวกับ เค ศูนย์ เก้า ไฟฉายคาดหัว ตัวใหญ่นะครับ ที่มาแทนที่ตัวเก่าที่ขายมานานแล้ว แล้ว แล้วก็ผมตามหามาพักใหญ่ๆแล้ว ว่า โอเค หาตัวใหม่มาขายแทนก็ต้องดีกว่าตัวเก่า แพงกว่านิดนึงได้ เพราะลูกค้ารับได้ ครับ ซึ่ง ตัวเนี้ย ทางโรงงานแจ้งว่าสามารถรัน สองพัน ลูเมนได้โดยไม่ตัดครับ มาเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะมี ตัวไฟฉาย แล้วก็ สายไมโคร ยู เอส บี ฮะ โอเค กล่องมันใหญ่นะ เอากล่องออกก่อน ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย เท่าที่ลองเนี่ย แสงเนี่ยได้เลย และก็ไม่ขาวโพลนจนเกินไปนะฮะ ตัวเก่าที่ผมขายอยู่เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่นแสง หกพัน เค ฮะ ซึ่งจะเป็นขาวมาก ขาวโพลน ค่อนข้างจะโพลนอยู่ ครับ ซึ่งตัวนี้แสงจะอยู่ที่ช่วง ห้าพันหนึ่ง ครับ ห้าพันห้าร้อย เค ซึ่งเป็น แสงที่ มันกำลังสบายตาฮะ ไม่โพลนจนเกินไป นะครับ แล้วก็ไม่ได้เหลืองมากอะไรเลย เหลืองนิดนึงประมาณนั้น ซึ่ง ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมีระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมา นี่ก็คือระบบเซ็นเซอร์นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ครับ แล้วก็รังถ่านจะอยู่ด้านหลังฮะ นี่ ตัวนี้ก็สามารถเป็น output เป็น power bank ได้ ด้านทางตูดนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ micro ยู เอส บี ฮะ มา มาลองใส่ถ่านกัน นี่ก็จะแน่นนิดนึง นะครับ ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หัวนูนนะครับ สามก้อน ถ้าท่านไม่มีถ่านหัวนูน เราแถม แม่เหล็กหนุนหัวถ่านไปให้ครับ ทุกตัวที่ขายฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ สามารถใช้ถ่านเดิมของท่านได้เลย หรือจะซื้อถ่านหัวนูนกับทางร้านเราก็ได้นะ อ่ะ ที่อยู่ในรูปเนี่ย ก้อนละ ห้าสิบบาท เห็นนะครับ อ่ะ ครับ ใส่ถ่านแล้ว อ่ะ มาดูกันนะ โคมเป็นโคมเรียบฮะ นี่มันต้องพุ่งแน่นอนเลย อันนี้ซีลที่เห็นนี่คือซีลยางกันน้ำ อ่ะ มาดูกัน นะครับ การทำงานไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ออกมาก็จะเป็น สองพัน ลูเมนครับ กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็น หนึ่งพัน กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสโตบ กดอีกครั้งหนึ่งจบ นะครับ มีแค่นี้ ถ้าเรากดปุ่มนี้ค้างนะฮะ ก็จะเป็นการเปิดโหมดเซนเซอร์ นี่ครับ นะครับ นี่ เซนเซอร์ติดแล้ว จะเห็นว่าไม่รู้กล้องจะเห็นไหมนะ มันจะเป็นแสงสีแดงอย่างนี้ขึ้นนะฮะ เปิดปิดฟึบด้วยการโบกนะฮะ ใช้ได้แค่โหมดแสงที่แรงสุดโหมดเดียวนะฮะ โอเค โบกห่างๆได้ไหมอ่ายังได้อยู่ ครับ กดค้างหนึ่งทีนะครับในการออก นี่ครับ ไฟจะหายไปแล้วนะ ข้อสังเกต เห็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู ฟังก์ชันนี้ต่อ นี่ครับ จะเป็น output นะฮะ ก็สามารถ ชาร์จมือถือคุณได้นะฮะ นี่ เดี๋ยวลองกับมือถือผมให้ดู นะครับ สังเกตว่าชาร์จนะฮะ แล้วไฟตรงนี้จะติดฮะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นไฟบอกระดับแบตเตอรี่นะฮะ ซึ่ง สี่ ขีดเท่ากับ เต็มนะฮะ โอเค มา ครับ มาดูแสงกันดีกว่าว่าน่าประทับใจไหม น่าประทับใจไหมมันเป็นยังไง โอเคครับ ไปดูกันเลย เหมาะกับใคร นะครับ ก็เหมาะกับการเฝ้าบ่อปลาบ่อกุ้ง นะครับทำไร่ทำสวน นะฮะเช่นเคยครับระยะเวลาการใช้งานขึ้นอยู่กับ ฐานที่คุณใส่ ถ้าคุณใส่ฐานที่มีความจุสูงๆก็อยู่ข้ามคืนได้โดยไม่ยากเย็นฮะ แล้วตัวนี้ไม่เหมือนตัวเก่าตรงที่ว่า ไอ้ลำแสงของมันเนี่ยมันพุ่งแล้วก็สปอตมันจะโตเป็นลำโตๆ ครับซึ่งเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะพุ่งเป็นลำที่ รีบๆเล็กๆครับบางคนก็บอกว่าเขาไม่ชอบแนวนี้เขาชอบเป็นพุ่งลำโตๆสปอตโตๆมากกว่าโอเครอบนี้ผมก็ ลองเอาตัวนี้เข้ามาขายดูฮะซึ่งผลตอบรับดีทีเดียวเลย แล้วก็พ่วงมาด้วยระบบเซ็นเซอร์ฮะการโบกมือเพื่อเปิดปิด ซึ่งตรงนี้มันเปิดปิดใช้เปิดปิดใช้งานได้ หรือไม่ใช้ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนจะใช้ฮะ ครับวัสดุดีฮะ นะฮะ กันน้ำได้ดี แล้วก็ด้านในก็มีพัดลมระบายความร้อนครับ ในตัวหลอดฮะ เพื่อยืดยืดอายุการใช้งานของตัวหลอดออกไป เห็นนะครับ โอเค เช่นเคยครับ โทรสอบถามได้เสมอ ถ้าผมไม่หลับไปซะก่อนนะนะ นะครับ มีเก็บเงินปลายทาง หรือถ้าอยากรู้อะไรก็โทรหาผมได้นะฮะ ไม่ต้องห่วง โอเคนะครับ สว่างนิยมไปก่อน สวัสดีครับ